สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูทิศทางราคาทองคำกันนะครับ เพราะว่าเราเริ่มเห็นในส่วนของแรงขายทำกำไรที่สลับออกมาค่อนข้างสูงในตลาดทองคำต้องมาลุ้นกันว่าราคาทองคำจะพักฐานปรับตัวลง หรือว่าจะเป็นแค่แรงขายทำกำไรระยะสั้น แล้วราคาจะไปต่อได้ไกลมากน้อยแค่ไหนนะครับทั้งนี้ในส่วนของแนวโน้มการเคลื่อนไหวของราคาทองคำวันนี้ครับจะเห็นว่าราคาทองคำปิดตลาดในแดนลบอ่อนตัวลงมาประมาณ 15.20 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ราคาปิดตลาดไประดับ 1,953 นะครับ แต่ในช่วงเช้าวันนี้ราคายังเริ่มมีการขยับและปรับตัวขึ้นต่อ แต่หากดูจากภาพรวม 2-3 วันที่ผ่านมา ราคาทองคำมีความผันผวนเพิ่มสูงขึ้น พยายามทดสอบระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ 2 ครั้งบริเวณ 1,981 1,980 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่พอราคาเข้าใกล้ระดับดังกล่าวก็มีแรงขายให้เกิดการพักฐานและการปรับฐานลงมาค่อนข้างแรงนะครับวันนี้ราคาก็ยังมีลักษณะของการพักฐานและก็ปรับฐานลงมาไปแตะระดับต่ำสุดของวันบริเวณ 1,938 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็การทำระดับสูงสุดไม่สามารถทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้าได้ครับก็คือขึ้นไปไฮแค่ 1,971 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้น ทั้งนี้ในส่วนของราคาทองคำหรือแนวโน้มในส่วนของตัวราคาทองคำเนี่ยต้องบอกว่า ยังคงต้องจับตาแรงซื้อแรงขายณปัจจุบันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าหากแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำมีแรงขายสลับออกมาไม่มากแล้วราคาเนี่ยยังสามารถเคลื่อนไหวหรือทรงตัวในระดับสูงได้เราประเมินว่าอาจจะมีลักษณะของการพักฐานหรือการย่อตัวในระดับที่ค่อนข้างจำกัดแล้วราคาก็มีรุ้นที่จะมีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่แต่ว่าข่าวหรือปัจจัยพื้นฐานที่กลับเข้ามาส่งผลต่อการเคลื่อนไหวในระยะสั้นยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่อาจจะทำให้เทรนหรือทิศทางของราคาทองคำถูกกดดันหรือมีการเปลี่ยนแปลงไปดังนั้นข่าวหรือข้อมูลที่กลับเข้ามากระทบก็ถือว่าเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงต้องจับตาและยังคงต้องตามดูนะครับวันนี้เมื่อคืนนี้ครับมีการเปิดเผยข้อมูลตัวผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP Quarter 2 ของสหรัฐแม้ว่าตัวเลขจะติดลบไประดับ 32.9% หดตัวรุนแรงมากที่สุดในรอบกว่า 70 ปีแต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ติดลบน้อยกว่าที่ตลาดคาดการไว้เนื่องจากตลาดคาดการว่าจะติดลบที่ระดับ 34% นะครับนอกจากนี้แล้วยังมีการเปิดเผยข้อมูลของการจ้างงาน โดยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์มีการออกมาต่ำกว่าที่มีการคาดการณ์หรือประเมินไว้ข้อมูล GDP แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับ ตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ที่ออกมาดีเกินคาดทำให้ทองคำถูกขายและมีการปรับฐานลงมาแต่เราจะเห็นว่าพอราคาย่อตัวหรือมีการปรับฐานลงมาก็จะยังคงมีแรงซื้อให้ราคามีการ rebound แล้วก็มีการฟื้นตัวขึ้นนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยหากเราดูทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำจริงๆเราพบว่าราคาทองคำแม้ว่าจะมีทิศทางหรือโมเมนตัมที่ปรับตัวขึ้นในทิศทางที่ชะลอตัวลงและราคาเริ่มมีลักษณะของการแกว่งตัว sideway ออกด้านข้างแต่ราคาก็ยังมีลักษณะของการทรงตัวในระดับสูงแล้วก็เคลื่อนไหวใกล้กับระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ได้นะครับพอราคาย่อหรือปรับฐานลงมาก็จะมีแรงซื้อให้ราคามีการ rebound แล้วก็มีการฟื้นตัวขึ้นดังนั้นเนี่ยถามว่าแรงซื้อแรงขายที่สู้กันดูเหมือนว่าแรงซื้อในตัวตลาดทองคำยังคงสนับสนุนและก็หนุนในส่วนของราคาทองคำอยู่นะครับนอกจากนี้ทองคำยังคงได้รับแรงหนุนครับจากสถานการณ์ทางการเมืองในฝั่งสหรัฐที่ยังคงมีแนวโน้มที่มีความผันผวนและมีความเสี่ยงมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ในส่วนของสภาคองเกรส ยังคงมีปัญหาในส่วนของการอนุมัติงบประมาณที่เยียวยาจำนวนผู้ว่างงานหรือผู้ตกงานในฝั่งสหรัฐซึ่งจะเป็นเม็ดเงินตัวหนึ่งที่กลับเข้ามาพยุงเศรษฐกิจและกระตุ้นเศรษฐกิจเอาไว้การเจรจากันระหว่างเดโมแครตแล้วก็ริพับลิกันที่ยังคงมีปัญหาอยู่ทำให้นักลงทุนยังคง อาจจะยังคงไม่เชื่อมั่นนะครับว่าเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเนี่ยอาจจะมีเม็ดเงินหรือมีมาตรการกลับเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวขึ้นภายในระยะเวลาอันใกล้ นอกจากนี้ในส่วนของความขัดแย้งและก็ความเสี่ยงทางการเมืองในฝั่งสหรัฐที่มีแนวโน้มและความผันผวนเพิ่มมากขึ้นยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กลับมากดดันดอลลาร์สหรัฐให้มีทิศทางปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนค่าลงดอลลาร์สหรัฐได้รับแรงกดดันจาก การที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาส่งสัญญาณว่าการเลือกตั้งของสหรัฐในช่วงเดือนพฤศจิกายนควรจะมีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปทั้งนี้ทำให้เหตุผลว่าหากมีการลงคะแนนเสียงผ่านไปรษณีย์ อาจจะมีการฉ้อโกงแต่นักวิเคราะห์หรือนักลงทุนประเมินครับว่าการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาแสดงท่าทีในลักษณะดังกล่าวตัวเขาเองเนี่ยกำลังวิตกกังวลว่าฐานคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนอาจจะแพ้โจไบเดนซึ่งเป็นคู่แข่งสถานการณ์ดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความผันผวนและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในฝั่งสหรัฐดังนั้นเนี่ย สิ่งที่สะท้อนออกมาก็คือดอลลาร์สหรัฐถูกลดความน่าสนใจลงทิศทางตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐถูกกดดันหรือมีการปรับฐานลงเพราะแน่นอนถ้ามีการเปลี่ยนในส่วนของผู้นำหรือเปลี่ยนประธานาธิบดีก็อาจจะทำให้นโยบาย การบริหารประเทศในฝั่งสหรัฐเปลี่ยนแปลงไปนักลงทุนก็เลยเริ่มมีมุมมองเชิงลบต่อทิศทางตลาดหุ้นและก็ทิศทางดอลลาร์สหรัฐซึ่งการร่วงลงของทิศทางตลาดหุ้นแล้วก็ดอลลาร์สหรัฐยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กลับเข้ามาหนุนและก็พยุงในส่วนของตัวราคาทองคำไว้ นอกจากนี้การเจรจากันระหว่างเดโมแครตแล้วก็ริพับลิกันซึ่งคะแนนเสียงของทั้งสองพรรคในสภาคองเกรสมีคะแนนเสียงปิ่มน้ำหรือว่าก้ำกึ่งกันนะครับต้องบอกว่ายังทำให้การออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในการเยียวยาหรือการผ่านมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังที่จะมีเม็ดเงินอัดฉีดเข้ามายังตัวระบบเศรษฐกิจดูเหมือนว่าจะยืดเยื้อและถูกดึงออกไปทางนี้ต้องบอกว่าการเจรจากันระหว่างเดโมแครตและก็ริพับลิกันซึ่งเราคาดหวังว่าจะมีเม็ดเงินบางส่วนเกี่ยวกับการจ่ายเงินทดแทนผู้ตกงานในฝั่งสหรัฐซึ่งจำนวนผู้ตกงานในฝั่งสหรัฐเนี่ยจากผลกระทบของไวรัสโควิด -19 นะครับมีจำนวนผู้ ตกงานหลายสิบล้านคนดังนั้นเนี่ย มาตรการเงินเยียวยาที่จะหมดอายุภายในสิ้นเดือนกรกฎาคม แล้วก็นักลงทุนยังหวังว่าจะมีเม็ดเงินหรือมีมาตรการจ่ายเงินชดเชยให้กับผู้ตกงานในฝั่งสหรัฐในช่วงเดือนสิงหาจะมีการประกาศออกมาแต่ดูเหมือนว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถตกลงกันได้ระหว่างเดโมแครตแล้วก็ริพับลิกันทำให้ประเด็นดังกล่าวยังคงถูกยืดเยื้อหรือถูกดึงออกไปดังนั้นพอไม่ได้มีเม็ดเงิน เข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจทิศทางหรือแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเนี่ยก็ยังมีทิศทางชะลอตัวลงหรือปรับตัวลดลงซึ่งสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกลับเข้ามากระตุ้นหรือหนุนทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเอาไว้นะครับอย่างไรก็ตามครับต้องบอกว่าในส่วนของณตอนนี้นะครับ การที่นักลงทุนยังคงจับตาดูพัฒนาการหรือความคืบหน้าของไวรัส วัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่อาจจะกลับเข้ามาสร้างแรงกดดันและสร้างแรงขายสลับกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำได้นะครับซึ่ง ล่าสุดเองเนี่ยทางรัสเซียเองก็พยายามที่จะเป็นชาติแรกของโลกในการอนุมัติวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 ซึ่งคาดการณ์ว่าวัคซีนดังกล่าวจะมีการจดทะเบียนอย่างเป็นทางการในวันที่ 10 ถึงวันที่ 12 สิงหาคม ซึ่งเร็วกว่าที่ตลาดมีการคาดการไว้ว่าวัคซีนจะมีประสิทธิภาพหรือได้รับการรับรองเนี่ยในช่วงเดือนกันยายน หากมีวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 ที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ใช้งานได้จริง ต้องบอกเลยว่าต้องระมัดระวังทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยถูกขายทำกำไรสลับออกมา หรือมีลักษณะของการพักฐานหรือมีการอ่อนตัวลง ดังนั้นต้องตามข่าววัคซีนอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าหากวัคซีนมีประสิทธิภาพ แล้วก็ได้รับการรับรองจริงๆเนี่ยอาจจะทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยถูกลดความน่าสนใจลง แล้วก็มุมมองเชิงลบต่อเศรษฐกิจโลกอาจจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไป และหลายคนจะมีความหวังมากขึ้น ว่าเศรษฐกิจโลกอาจจะมีแนวโน้มที่ฟื้นตัว หรือมีทิศทางที่สดใสมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ต้องลงทุนด้วยความระมัดระวังครับ อย่างไรก็ตามเรามาดูกราฟการเคลื่อนไหวและทิศทางของราคาทองคำกัน เรายังคงพบนะครับว่าแม้ว่าในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำแกว่งตัวออกด้านข้าง แล้วก็มีลักษณะของการไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับ แต่หากดูภาพรวมๆจากต้นสัปดาห์ เรายังพบว่าระดับต่ำสุดของราคาทองคำมีการยกขึ้น ระดับสูงสุดของราคาทองคำก็ยังคงมีการยกขึ้นนะครับ โดยภาพรวมของราคายังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวแกว่งตัวในกรอบกว้างๆในรูปแบบของ sideway up แต่ว่าหากเราดูการเคลื่อนไหวของราคาทองคำจริงๆ เราพบว่าราคาทองคำจะมีการแกว่งตัวในกรอบที่แคบลงมาจากช่วงก่อนหน้านะครับ แล้วก็พยายามทดสอบระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์2ครั้ง แต่ยังไม่สามารถผ่านได้ ทั้งนี้เนี่ยหากราคาสามารถทรงตัวหรือยืนเหนือแนวรับแรกบริเวณ 1,954 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ก็เป็นกรอบหรือเป็น channel ของแนวรับแรกที่ราคาแกว่งมานะครับ ถ้าไม่หลุดเนี่ยเราประเมินว่า ราคายังมีโอกาสลุ้นที่จะผ่านระดับ 1,981 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือพูดง่ายๆว่าแรงขายไม่มาก ดังนั้นเนี่ยแสดงเลยว่าคนยังคงกล้าไล่ซื้อหรือยังคงกล้าที่จะเข้าถือครองทองคำอยู่นะครับ ก็ไปลุ้น บริเวณ 1,980 1,981 แต่เนื่องจากราคาทดสอบระดับดังกล่าว 2 ครั้งแล้วครับ แล้วก็ยังไม่สามารถผ่านได้ โดยทางเทคนิคเนี่ยเราจะมองกันการทดสอบครั้งที่ 3 ว่าจะผ่านได้หรือไม่ผ่าน ถ้าผ่านได้เนี่ยก็จะขึ้นทดสอบแนวต้านถัดไปบริเวณ 1,200 1,213 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ถ้าผ่านไม่ได้ เราจะบอกว่ามันเป็นสัญญาณทางเทคนิคที่เป็นรูปแบบของการทดสอบระดับสูงสุด 3 ครั้งก็คือ Triple Top ปกติราคาเนี่ยถ้าชนทั้งหมด 3 ครั้งแล้วไม่ผ่านนะครับ จะเกิดการพักฐานหรือการปรับฐานลงมาค่อนข้างแรงหรือมีการเปลี่ยนเทรนหรือเปลี่ยนแนวโน้ม ซึ่งนักลงทุนก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันครับ อย่างไรก็ตามเราไม่รู้หรอกว่าราคาจะผ่านหรือไม่ผ่าน ดังนั้นในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนเรายังคงแนะนำว่าให้จับตาดูกรอบด้านล่างหรือเสี่ยงซื้อที่แนวรับด้านล่างบริเวณ 1,954 1954 1935 1939 ซึ่งเป็นกรอบหรือเป็น channel ของรูปแบบของ sideway up จากสถิติหรือจากรูปแบบการเคลื่อนไหวของทองคำในรอบที่ผ่านมา เราเห็นว่าราคาทดสอบกรอบหรือ channel ด้านล่างแล้วไม่หลุด ราคาก็ยังมีโอกาสขยับและกลับแกว่งตัวขึ้นต่อได้นะครับ เราก็แนะนำว่าใช้แนวรับระดับดังกล่าวดีกว่าในการเข้าซื้อนะครับ ก็เป็นจุด 1954 1939 stop loss หรือตัดขาดทุนหากหลุดระดับดังกล่าวนะครับ 1939 แบ่งขายบางส่วนก็ได้ ถ้าราคาไม่ผ่านบริเวณ 1,980 1,981 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์แต่ถ้าผ่านได้ทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวทองคำก็จะเป็นบวกมากขึ้น ทดสอบแนวต้านถัดไป แต่ถ้าผ่านไม่ได้จริงๆเนี่ยต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรที่สลับออกมาเพิ่มสูงขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย แนะนำว่าณปัจจุบันเนี่ยเรายังให้บริหารความเสี่ยงก่อน ก็สำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูง แบ่งขายบางส่วนและก็ถือบางส่วน แต่ถ้าราคาเกิดพักฐานหรือปรับฐานลงมาจริงๆ จนหลุดกรอบหรือ channel ระดับ 1939 อาจจะมีการ stop loss หรือตัดขาดทุนบางส่วน แล้วก็ไปรอเข้าซื้อที่แนวรับบริเวณ 1,906 1,900 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้งก็ได้ เพราะว่าในส่วนของปัจจัยพื้นฐานยังคงสนับสนุนหรือหนุนในส่วนของตัวราคาทองคำอยู่นะครับ ในส่วนของนักลงทุนฝั่ง Gold Future ครับ เราแนะนำลงทุนในสัญญาตัว GFQ20 ยังแนะนำเปิด Long Position ที่แนวรับระดับ 29,030 บาท ทยอยปิดสถานะทำกำไรบ้างสักแนวต้านระดับ 29,430 บาทต่อบาททองคำทั้งนี้ต้องบอกว่าอาจจับตาดูค่าเงินบาทด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงวัน 2 วันนี้ค่าเงินบาทมีทิศทางกลับมาแข็งค่าทำให้การ convert หรือการแปลงราคาจากตัว Gold Spot มาเป็น Gold Future เนี่ยยังคงได้รับแรงกดดันจากที่ทางค่าเงินบาทอยู่ แต่สำหรับตัว GOU20 ไม่ได้รับผลกระทบจากค่าเงินบาท แล้วก็ตัวดัชนีเนี่ยมีการเคลื่อนไหวค่อนข้างสอดคล้องกับ Gold Spot ดังนั้นเนี่ยแนวรับเราเลยให้ที่ระดับ 1,954 ทยอยทำกำไร หรือปิดสถานะในส่วนของโซนแนวต้านระดับ 1,981 Stop Loss หรือตัดขาดทุนที่บริเวณ 1,939 สำหรับปัจจัยที่ยังคงต้องจับตาหรือติดตามในคืนนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ โดยตัวเลขที่สำคัญจะเป็นข้อมูลการใช้จ่ายส่วนบุคคล Core PCE ในช่วงเวลาทุ่มครึ่ง เป็นข้อมูลการบริโภคของเดือนมิถุนายน และก็จะสะท้อนทิศทางเงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น หรือว่าประมาณ 2 ทุ่ม 45 นาทีครับ จะเป็นดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI เขตชิคาโกก็จะสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางภาคการผลิตในฝั่งสหรัฐได้มีทิศทางหรือมีแนวโน้มที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น รวมทั้งช่วง 3 ทุ่มจะเป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคในช่วงท้ายเดือนกรกฎาคม ก็จะสะท้อนถึงทิศทางความเชื่อมั่นผู้บริโภคในฝั่งสหรัฐได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าตัวเลขอื่นๆเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อดอลลาร์สหรัฐและก็ราคาทองคำเพิ่มเติมได้เหมือนกัน ก็สามารถดูประกอบเพื่อเป็นปัจจัยชี้นำราคาทองคำเพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนของวันนี้ก็ถ้านักลงทุนท่านใดต้องการสอบถาม ก็สามารถเข้ามาพิมพ์ในส่วนของใต้คอมเมนต์ได้นะครับหรือว่าถ้าเห็นว่าคลิปของ YLG เป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็สามารถติดตามในส่วนของการไลฟ์สดในส่วนของการวิเคราะห์ราคาทองคำซึ่งจะมีทุกวันนะครับในช่วงเช้าในวันถัดๆไปได้ซึ่งในวันถัดๆไปเนี่ยเราก็อาจจะมีการเพิ่มในส่วนของ สินค้าในฝั่งของตัวฝั่ง future ไม่ว่าจะเป็น SET50 Index Future เข้ามาด้วยนะครับก็อาจจะมีการพัฒนาหรือว่าท่านใดบอกว่ามีการรับชมแล้วภาพไม่ชัดเสียงไม่ชัดสไลด์ไม่ชัดเจนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้หรือว่ามีประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับปัจจัยหรือทิศทางราคาแนวโน้มก็สามารถเข้ามาสอบถามใต้คอมเมนต์หรือว่าในไลฟ์สดนี้ได้ทาง YLG จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลแล้วก็ตอบคำถามแล้วก็ตอบปัญหาให้กับลูกค้าครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับยังไงการไลฟ์สดวันนี้เป็นวันแรกของ YLG ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับแล้วก็ถ้าอย่างไรแล้วก็สามารถติดตามการไลฟ์สดได้ในทุกวันครับขอบคุณครับ